สวัสดีครับนะครับพบกับผมนะครับที่ปรึกษาการขาย เอส ซี วีรภาพนะครับและก็ที่นี่ก็คือบริษัทอีซูซุนครหลวงสาขานวนครนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแจ้งแคมเปญดีๆนะครับ รถเก่าแลกรถใหม่นะครับและก็ โปรโมชั่นนี้นะครับจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นั่นเองนะครับ ส่วนรถเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก่าต่างยี่ห้อต่างรุ่นนะครับของเรานะครับก็จะรับเทิร์นนะครับหรือว่ารับแลกเปลี่ยนนะครับให้ให้ราคาสูงสุดนะครับแล้วก็พิเศษยังไม่พอนะครับเราก็ยังจะมีให้เพิ่มอีกจากราคาที่ประเมินมาแล้วนะครับอีก ห้าหมื่น บาทนะครับส่วนรถใหม่วันนี้นะครับผมจะแนะนำนะครับในตัวรถ Isuzu Mu X นะครับตัว Elegant หรือว่าตัวรุ่นตัวกลางนั่นเองนะครับที่เราจัดแต่งทรงออกมานะครับเตรียมส่งมอบลูกค้าที่อยู่ด้านหลังผมนี้เองนะครับในรุ่นนี้นะครับมาดูกันว่าผม ติดตั้งชุดแต่งมีอะไรบ้างไปดูกันนะครับก็ อันดับแรกนะครับของเรานะครับก็จะติดตั้งในชุดแต่งนะครับในอออกสไตล์ในตัว อาร์ เอส นะครับของ Masato นะครับ Sport นะครับเป็นชุดแต่งรอบคัน นะครับ และถัดมานะครับก็จะเป็นตัว ชุดแต่งล้อนะครับ ล้อแม็กนะครับเป็นล้อซิ่งนะครับแล้วก็มาพร้อมยางโตโยนะครับ อันนี้ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับชุดแต่งแบบนี้นะครับที่ออกรถกับเรานะครับ Mu X นะครับ ทุกรุ่นนะครับเราสามารถตกแต่งให้ได้เหมือนตัวท็อปพิเศษเลยนะครับคล้ายๆตัว อาร์ เอส เลยนะครับแล้วก็มาพร้อมนะครับตัวหลังคาดำนะครับส่วนหลังคาดำเราไม่ได้แรปหลังคานะครับเราจัดทำสีให้นะครับในชุดแต่งนี้นะครับ ลูกค้าออกรถนะครับเริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับหรือลูกค้าสามารถ เลือกดอกเบี้ยพิเศษ ต่ำสุดถึง หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมาดูตัวรถนะครับตัวจะเป็นตัว ตัวชุดแต่งนะครับของ Masato นะครับสปอร์ตนะครับมาพร้อมอตัวคาดเอวด้านหลังเราก็มีให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับมาพร้อมระบบไฟนะครับ เวลาเราเบรกเราอะไรจะมีไฟส่องสว่างส่องสว่างมากยิ่งขึ้น นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับกับแคมเปญนี้โปรโมชั่นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้ารถเก่านะครับหลายปีแล้วอยากออกรถใหม่ โดยไม่ต้องใช้เงินดาวน์ต้องทำยังไงลูกค้าสามารถโทรติดต่อสอบถามผมได้เลยนะครับเบอร์โทรผม ศูนย์ หก สี่ แปด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า เอส ซี วีรภาพนะครับ ส่วนตัวรถนะครับ ผมอยากให้ดูภายในนิดนึงนะครับ ตัวภายในรถนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ เตรียมไว้ให้ลูกค้านะครับ ของเรามีของแถมอุปกรณ์ให้ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกฟิล์มนะครับพ่นกันสนิมต่างๆนะครับ รวมถึงกล้องหน้านะครับ กล้องหน้ากล้องหลังเรามีให้นะครับ เป็นกล้องบันทึก ภาพนะครับ เป็นกล้องบันทึกภาพบันทึกเสียงนะครับ พร้อมนะฮะพรม ห้า ดี นะครับ เป็นพรมรอบคันเลย ให้ดูรถเรา มีความหรูหรา เพิ่มมูลค่ามากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนลูกค้านะครับที่กำลัง จะออกหรือว่าไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มรถกระบะนะครับ เราก็มีโปรโมชั่นเดียวกันให้นะครับ ในกลุ่มรถกระบะ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวสเปค Cab S Cab โฟร์ เอส อ่า สองประตู Highlander หรือ สี่ ประตู Highlander นะครับ ทุกสีทุกรุ่นนะครับ วันนี้นะครับ อีซูซุนครหลวงสาขานวนครเรานะครับ จัดโปรโมชั่นแรงๆในเดือนนี้ให้ เท่านั้นนะครับ ลูกค้าสนใจนะครับ รับรถก่อนสงกรานต์นะครับ ก่อนกลับบ้านก่อนที่เราจะหยุดยาวกัน ก็อย่าลืมโทรมานะครับ ลูกค้าจะได้ รถสวยๆหล่อๆแบบนี้ไปใช้ในที่บ้านอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้เรามีนัดกันประเมินรถ เก่าทุกยี่ห้อ เพื่อ แลกรถใหม่ทุกรุ่นของเรานั่นเองนะครับ เรามีราคาเพิ่มให้สูงสุดเหมือนเดิมนะครับ ที่บอกไว้แต่ขั้นต้นก็คือ ห้าหมื่น บาทนะครับ ในราคารถของท่าน ประเมินราคาสูงสุดเท่าไหร่ บริษัทเราอีซูซุนครหลวงสาขานวนครนะครับ มีราคาเพิ่มให้อีก ห้าหมื่น บาทนะครับ อย่าลืมนะฮะ สนใจสอบถามโทรมาอีกครั้งนะครับ ขอย้ำนะครับ ศูนย์ หก สี่ แปด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า วีรภาพนะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวโทรได้เลยและสามารถ add ไลน์ได้นะครับ แล้วไปดูกันนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า ใครจะได้รับรถใหม่กลับบ้าน คอยดูกันติดตามขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นข่าวสารข้อมูลให้กับเพื่อนๆและ คนรู้จักนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ